สี่ผักนี้มียาฆ่าแมลงน้อย แต่มีประโยชน์มากมาย ผักสี่ชนิดนี้นะคะ ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่ามียาฆ่าแมลงปนเปื้อนและสารตกค้างต่ำมาก แต่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง อร่อย หากินง่ายในไทย นั่นคือ 1. ข้าวโพดหวานค่ะ ข้าวโพดหวานนี้จะปนเปื้อนยาฆ่าแมลงน้อย เพราะมีเปลือกหนาหลายชั้นปกคลุมเมล็ดข้าวโพดอยู่ค่ะ ในข้าวโพดมีคาร์โบไฮเดรตและไฟเบอร์สูง ให้พลังงานแก่ร่างกายที่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ข้าวโพดยังมีลูทีนและซีแซนทีน ช่วยลดความเสี่ยงของจอประสาทตาเสื่อม 2. หัวหอม มียาฆ่าแมลงตกค้างอยู่ไม่ถึง 10% เท่านั้นค่ะ เนื่องจากเขามีกลิ่นฉุน หัวหอมสามารถช่วยไล่ยุง มด แมลงอื่นๆ ได้ ในหัวหอมนี้มีวิตามินซีจำนวนมากค่ะ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มการผลิตคอลลาเจน และเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก หัวหอมยังให้โพแทสเซียม สารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นประโยชน์ต่อหัวใจ ลดการอักเสบ ช่วยลดความดันโลหิต และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ 3. หน่อไม้ฝรั่ง มีการทดลองแล้วนะคะว่าประมาณ 90% ของหน่อไม้ฝรั่งไม่มียาฆ่าแมลง เพราะมีเอนไซม์ช่วยไล่แมลงปีกแข็ง ในหน่อไม้ฝรั่งมีวิตามิน A C E K และ B6 โฟเลต เหล็ก โพแทสเซียม ทองแดง แคลเซียม โปรตีน และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ 4. แครอท แครอทถือได้ว่ามีความเสี่ยงต่ำมากค่ะ ที่จะปนเปื้อนยาฆ่าแมลง เนื่องจากเขาเติบโตลึกลงไปในดิน ยากที่ยาฆ่าแมลงจะเข้าถึง แครอทนี้มีประโยชน์ดีต่อดวงตา เพราะมีเบต้าแคโรทีน ช่วยป้องกันโรคตาตามวัย เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคหวัด และโรคไข้หวัดใหญ่ ช่วยให้ผิวดี บำรุงสุขภาพทางเดินอาหาร